สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผวาอาถรรพ์ห้าศพรถส่งร่างมีปัญหาครบโดยเฉพาะคันสุดท้ายโร่พรมน้ำมนต์จากกรณีเกิดอุบัติเหตุรถชนกันหลายคันบริเวณทางลอดอุโมงค์แม่คาวถนนสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีวงแหวนรอบสองตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่มีผู้บาดเจ็บสามรายเจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำส่งโรงพยาบาลต่อมาประชาชนที่ทราบข่าวต่างฮือฮาวิพากษ์วิจารณ์ถึงอาถรรพ์หลังตรวจสอบพบว่าหนึ่งในจำนวนรถที่ชนเป็นรถตู้พยาบาลบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่โดยเป็นรถที่เพิ่งกลับจากส่งศพผู้เสียชีวิตในอุบัติเหตุที่นายสมพงษ์ศรีอนันต์อายุ หกสิบสอง ปีนายกเทศมนตรีตำบลหลักหกจังหวัดปทุมธานีขับรถกระบะพาภรรยาและญาติรวมห้าคนไปท่องเที่ยวดอยอินทนนท์ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่แล้วเกิดพลิกคว่ำช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ขาลงจากยอดดอยอินทนนท์เสียชีวิตยกคันห้าศพเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาอีกทั้งประชาชนยังตั้งข้อสังเกตว่ารถห้าคันที่ใช้ขนร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุสยองห้าศพล้วนเกิดปัญหาขัดข้องโดยคันแรกเป็นรถพยาบาลของสมาคมกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่ที่ก่อนออกเดินทางเครื่องยนต์มีปัญหาไม่สามารถเดินทางไปได้ต้องนำรถตู้ของหน่วยกู้ภัยเทวฤทธิ์เมตตาธรรมมาสับเปลี่ยนขณะที่รถพยาบาลอีกคันระหว่างเดินทางเกิดปัญหายางบวมทั้งที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ไม่นานจึงต้องแวะเปลี่ยนยางซึ่งเมื่อเปลี่ยนเสร็จจึงเดินทางต่อจนเกือบถึงจังหวัดปทุมธานีรถพยาบาลที่บรรทุกร่างนายสมพงษ์ยังเกิดอุบัติเหตุล้อหลังด้านขวาโชคอัพและล้อแม็กแตกจากนั้นจึงเสร็จภารกิจส่งศพทั้งหมดถึงที่หมายผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าจากนั้นทั้งหมดต่างแยกย้ายกันกลับพบว่ารถตู้บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเกิดเครื่องยนต์ขัดข้องท่ออินเตอร์คูลเลอร์รั่วระบบไฟไซเรนมีปัญหาทั้งที่ขามาใช้งานได้ตามปกติแต่ก็ยังสามารถขับกลับมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ได้โดยใช้เทปกาวพันท่อประคองอาการไว้ก่อนกระทั่งมาล่าสุดช่วงก่อนเที่ยงวันนี้นายอดุลสิงห์คำขับรถตู้พยาบาลขับมาจอดติดไฟแดงและประสบอุบัติเหตุมีรถพุ่งชนท้ายพลิกตะแคงและไปชนรถอื่นเสียหายอีกหลายคันดังกล่าวรวมภารกิจขนศพผู้เสียชีวิตทั้งห้ารายจากเชียงใหม่ไปส่งจังหวัดปทุมธานีใช้รถพยาบาลรวมหกคันเกิดปัญหาห้าคันโดยหลังเสร็จสิ้นภารกิจถึงเชียงใหม่เจ้าของรถทั้งหมดได้นัดกันนำรถไปพรมน้ำมนต์ที่วัดศรีล้อมอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่โดยทันทีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ